รองเสนาธิการทหารเรือพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ 3 จันทบุรี เจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปรับฟังปัญหาเรื่องการทำประมงโพงพางค่ะ วันนี้พลเรือโทจุมพลริมพิกานนท์รองเสนาธิการทหารเรือพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ 3 จันทบุรี เจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปรับฟังปัญหาเรื่องการทำประมงโพงพางและทำเคยที่หมู่บ้านบางชัน ตำบลบางชัน อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี ซึ่งมีชาวประมงกว่า 300 คน มารับฟังการชี้แจงของเจ้าหน้าที่ ทั้งนี้โดยการนำของนายสนั่นแก้วขาวนายกอบต.บางชัน มาร่วมรับฟังและเสนอปัญหาความเดือดร้อนของราษฎร ที่ประกอบอาชีพทำประมงใช้โพงพาง ดักปลาดักเคย และการทำนากุ้งในพื้นที่ป่าชายเลนรุ่มน้ำเวนเพื่อนำไปแก้ปัญหาให้ราษฎรที่ประกอบอาชีพอยู่ได้ในท้องถิ่น ซึ่งปัจจุบันนี้ได้มีราษฎรในพื้นที่ตำบลบางชัน อำเภอขลุงจันทบุรี ได้ประกอบอาชีพทำการประมงโดยทำโพงพาง และทำเคยเพื่อดักปลา และปักหลักจับปลา และเคยที่มีมากกว่า 1,600 ร่อง ซึ่งถือว่าเป็นอาชีพที่ผิดกฎหมาย การประกอบอาชีพประมง เป็นการขวางเส้นทางเดินเรือ ทำให้เกิดการไม่ยอมรับของประเทศสมาชิกทางสหภาพยุโรป พลเรือโทจุมพลริมพิกานนท์รองเสนาธิการทหารเรือกล่าวว่าพื้นที่ตำบลบางชันแห่งนี้เหมือนกับเป็นพื้นที่พิเศษ เพราะเป็นชุมชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติรุ่มน้ำเวนราษฎรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่จึงต้องประกอบอาชีพเกี่ยวกับประมง จึงมีปัญหาเรื่องการทำผิดกฎหมาย อาทิการขวางเส้นทางการเดินเรือเพื่อทำประมงโพงพางและเคย ตลอดจนการเลี้ยงกุ้งในป่าชายเลนครั้งนี้ราษฎรบุกรุกทำกันมานานแล้ว และขณะนี้ได้รับทราบปัญหาของราษฎรไปแก้ไขเพื่อให้ราษฎรอยู่ร่วมกันได้กับป่าชายเลน โดยไม่บุกรุกป่า มีอาชีพทำมาหากินกับการประมงได้อย่างถูกต้องที่ทางราชการได้กำหนดไว้ค่ะ